ในเขตปกครองตนเองซินเจียงมีพื้นที่เพาะปลูกฝ้ายมากกว่า 288,000 ไร่ ที่กำลังอยู่ในระหว่างการเก็บเกี่ยวอย่างเต็มกำลัง การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น การเพาะพันธุ์ฝ้ายคุณภาพสูง ระบบชลประทานอัจฉริยะ การเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักร ช่วยยกระดับคุณภาพและเพิ่มผลผลิตฝ้ายอย่างมีประสิทธิภาพ ในไร่ฝ้ายของตำบลคูมิส อำเภอตกซุน รถเก็บเกี่ยวขนาดใหญ่ได้เคลื่อนตัวไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ ล้อรถหมุนผ่านอย่างรวดเร็ว เก็บเกี่ยวฝ้ายสีขาวฟูฟ่องที่พร้อมเข้าสู่กระบวนการการผลิตต่อไป ตลอดช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมืองทูฟานได้ส่งเสริมการใช้เครื่องจักรเก็บเกี่ยวฝ้ายคุณภาพสูงอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงรูปแบบการปลูกให้เหมาะสมกับภูมิประเทศ และมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพและผลกำไรของอุตสาหกรรมฝ้าย เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ เช่น การจัดการน้ำและปุ๋ยแบบบูรณาการ รวมถึงการชลประทานแบบหยดใต้หลุมดิน ได้รับการนำมาใช้อย่างแพร่หลาย ในปัจจุบันกระบวนการผลิตฝ้ายในเมืองทูฟานครอบคลุมการใช้เครื่องจักรในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเพาะปลูก การดูแลรักษา จนถึงการเก็บเกี่ยว โดยมีอัตราการเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรสูงกว่า 60% และคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้